ถอดแมสหรือใส่แมส
อ๋อใส่ใส่แมสค่ะใส่แมส
นักข่าว ใส่นะคะ
ใช่ค่ะ
เอามาติดค่ะมา อ่าให้ช่วยทำมาหากินอะไรไหมคะถือกล้องไหม
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ให้ช่วยถือไหมคะ
อาหารพอแบบรู้ตอนแรกบอกว่าจะจำกัดไว้สามร้อยเพราะกลัว ตอนนี้มาเกิน
พร้อมไหมคะกล้อง
พร้อมครับไปเลย
มันพร้อมนะคะ
จำกัดไว้สามร้อยมาเกิน
นะคะวันนี้ครบสามสิบ
อาหารพอไหม
ปีในการทำงานการเมืองเป็นการประกาศสำหรับการนำพรรคไทยสร้างไทยสู่การเลือกตั้งไงคะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการประกาศภารกิจที่สำคัญนะคะ ในชีวิตการเมืองนะคะที่ทำงานการเมืองมาครึ่งชีวิต นะคะคือสามสิบปีครึ่งหนึ่งของชีวิตเลยที่ได้ มีความภาคภูมิใจที่ได้ทำงานให้ประชาชนด้วยความซื่อสัตย์สุจริต มาโดยตลอดแล้วก็ยึดมั่นอยู่ในประชาธิปไตยนะคะ และจะไม่เป็นที่เหยียบยืนเผด็จการวันนี้ ทุกลมหายใจนะคะของพวกเรานะคะไทยสร้างไทยก็คือ มุ่งมั่นที่จะเอาทุกข์ของประชาชนนะคะ ออกจาก ทุกท่านให้ได้นะคะดังนั้นวันนี้ก็ได้ประกาศภารกิจสำคัญค่ะในการที่จะ นำทัพพรรคไทยสร้างไทยนี่แหละค่ะนะคะไป สร้างโอกาส ที่ดีกว่านี้นะคะสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุดให้กับ พี่น้องประชาชนแล้วก็ส่งมอบอนาคตของประเทศไทยให้กับลูกหลานที่ดีที่สุดนะคะก็ถือเป็น คำประกาศภารกิจที่สำคัญนะคะก็คือว่า ในเป้าหมายในการในเครื่องมือในการทำงานก็คือเราจะ เป็นพรรคที่ให้ความสำคัญ กับคนธรรมดา ที่ไม่ใช่มหาเศรษฐีที่เราเรียกว่า พรรคของคนตัวเล็ก ที่จะมุ่งสร้างโอกาสให้ทุกคน ได้เท่าเทียมกันได้มีโอกาสเข้าถึงแหล่งทุนแหล่งความรู้แล้วก็แหล่งตลาดอย่างทัดเทียมกัน เป็นพรรคที่มีหลักคิดอีกหลักหนึ่งก็คือนอกจากการ empower แล้วก็คือการ liberate คือการปลดปล่อยประชาชน จากรัฐราชการที่กดทับ จากอำนาจนิยมเผด็จการที่กดหัวประชาชนอยู่ตลอดเวลาเราจะเป็นพรรคที่มาสร้างโอกาสนะคะโดยการที่เราจะปลดล็อกกฎหมาย ที่ล้าหลังนะคะพักการใช้ไว้กว่าพันฉบับนะคะ เพื่อให้ประชาชนได้ลุกขึ้นมา หากิน เลี้ยงปากท้องได้เร็วที่สุดแข็งแรงที่สุดนะคะมีเป้าหมายในการที่จะทำให้คนไทยหายจนหมดหนี้แล้วก็มีรายได้ อย่างยั่งยืนจริงๆวันนี้ถือว่าสามสิบปีของพี่ พี่ ทำภารกิจครั้งนี้เป็นการทำให้ นะคะทำให้ไม่ได้ทำเอา ทำให้กับพี่น้องประชาชนเพราะว่าสามสิบปีที่ทำงานมานี้ไม่เคยเห็น ประชาชนต้องทุกข์ยาก แล้วก็ลำบาก อย่างแสนสาหัสและประเทศไทยต้องตกต่ำเท่ากับยุคสมัยนี้ นี่จึงเป็นภารกิจที่จะต้องสร้างประเทศไทยกันใหม่และ พี่คนเดียวสร้างไม่ได้ จึงได้เชิญชวนทุกคนมาร่วมสร้างประเทศไทยที่ดีที่สุดเพื่อส่งมอบให้กับลูกหลานของเราค่ะ
เห็นมีหลายพรรคการเมืองก็เปิดตัวมานะคะพรรคไทยสร้างไทยประกาศตัวอยู่ตรงจุดไหน
ค่ะ
ใน สนาม
เราประกาศตัวเป็นทางเลือกใหม่เป็นทางรอดของประเทศ นะคะ วันนี้เอ่อ เราอยู่ในโลกของวูก้าโลกของการที่ไม่มีความแน่นอนมีความผันผวนสูง พรรคการเมืองถูกกระทบหมดค่ะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าอีกเดือนสองเดือน หรือวันถึงวันเลือกตั้ง จะเหลือพรรคไหน ใครจะไปรวมกับใครใครจะอยู่ที่ไหน วันนี้ เรามองเห็นปัญหาว่าถ้ามีแค่สองทางเลือก ที่เป็นอำนาจนิยมเผด็จการและ เป็น พรรคที่ทำเพื่ออำนาจนิยมเผด็จการและพรรคเพื่อ พวกพ้อง มีสองฝักสองฝ่ายแบบนี้บ้านเมืองไปไม่ได้เราเสนอตัวค่ะเป็นทางเลือกใหม่ เป็นทางรอดของประเทศเราเสนอแบบนี้นะคะเราทำให้เต็มที่ ทำเต็มกำลัง จะสำเร็จแค่ไหนขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชนว่าจะมาร่วมกันสร้างประเทศไทยกันใหม่กับเราไหมเราขอจับมือกับพี่น้องมองเห็นพี่น้องทุกคนเป็นพี่เป็นน้อง นะคะมุ่งที่จะยุติความขัดแย้ง จับมือกันรับฟังความเห็นต่างนะคะแล้วก็ไปมุ่งสร้างเศรษฐกิจที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับประชาชนค่ะ
ค่ะพรรคเห็นพรรคเพื่อไทยเขาก็มีการเปิดตัวครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็มีคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นหัวหน้าครอบครัวในฐานะที่เป็นผู้หญิงที่ทำงานการเมืองด้วยกันคุณหญิงสุดารัตน์ก็อยู่อยู่เพื่อไทยมองการเข้ามาการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊งยังไงคะ
ก็ต้องแสดงความยินดีค่ะนะคะแสดงความยินดีที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาทางการเมืองและอยากให้มีมาเยอะขึ้นกว่านี้เพราะจะได้เป็นทางเลือกของประชาชนวันนี้ถ้าใครที่จะเข้ามาสู่การเมืองมีความตั้งใจจริง ที่จะทำให้กับบ้านเมืองดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นค่ะแล้วก็ ยินดี กับทุกคนนะคะที่ตัดสินใจเข้าสู่การเมือง
เรื่องของ เรื่องของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีค่ะ
ค่ะ
ในส่วนตัวคุณหญิงก็พร้อมที่จะ เป็นแคนดิเดตด้วย
เอาถ้าพรรคมีมตินะคะ ก็แน่นอนค่ะก็ขออาสาที่จะนำทัพพรรคไทยสร้างไทยไปทวงคืนความสุขทวงคืนเงินในกระเป๋าและทวงคืนประชาธิปไตยที่ถูกปล้นไปมานานแล้วนะคะ
คุณหญิงคะอย่างเมื่อวันก่อนเอ่อหลายคนไปเปิดตัวเป็นครอบครัวเพื่อไทยแต่ว่าเว้นพี่เก่งการุณนะคะแล้วก็มีการโพสต์ Facebook ด้วยนี่มีแนวโน้มที่จะมาอยู่กับ
อย่างนี้ดีกว่านะคะขออนุญาต ควรจะถามต้องต้องเนื่องจากเป็นเรื่องที่พี่ตอบแทนคนอื่นไม่ได้ต้องถามเจ้าตัวเขานะคะ
คุณหญิงคะ
คืออย่างครอบครัวเพื่อไทยอย่างเงี้ยเขาก็มีหัวหน้าครอบครัวที่เป็นคุณอุ๊งอิ๊งแล้วก็ด้วยอายุเขาหลายคนก็มองว่าอายุเพียงแค่สามสิบห้าปีมันจะทำให้บ้านหลังนี้มันมีความเข้มแข็งเมื่อเทียบกับคนอื่นได้ยังไงคุณหญิงมองตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ กับกระแสที่หลายคนก็มองว่า อาจจะเด็กเกินไปหรือเปล่าที่จะมาคุม
อย่างนี้ดีไหมคะว่าดิฉันให้กำลังใจนะคะอย่าให้วิพากษ์วิจารณ์นะคะเพราะว่า ดิฉันก็เป็น คนหนึ่งที่อาสาตัวมารับใช้นะคะดังนั้นมันขึ้นอยู่กับประชาชนค่ะว่าประชาชนจะเห็นอย่างไร ตัวดิฉันดิฉันก็ เสนอตัวเองว่าจะใช้ประสบการณ์ทั้งชีวิต มาทำงานภารกิจครั้งสุดท้ายให้กับประชาชนทำให้ไม่ได้ทำเอานะคะส่วนท่านอื่นก็ให้กำลังใจกันค่ะแล้วก็ขออนุญาตที่จะไม่วิพากษ์วิจารณ์นะคะ
คุณหญิงคะสัปดาห์หน้าจะสมัครผู้ว่ากทมแล้วค่ะความพร้อมของพรรคในตัวบุคคลที่จะลงชิงเก้าอี้นายกเออผู้ว่ากทม
<laughs> ก็ พรรคไทยสร้างไทยนะคะเราให้ความสำคัญนะคะกับกรุงเทพมหานคร พี่อยู่ในการเมืองมาสาม ทศวรรษ ทศวรรษแรกของพี่ คือทศวรรษแห่งการสร้างกรุงเทพ พี่อยู่ในพรรคพลังธรรมเป็นรัฐมนตรีอยู่สองกระทรวง ได้รับการดูแลมอบหมายให้ทำงานให้กับ กรุงเทพคือคุมกทมโดยโดยตรงทั้งสองกระทรวงนะคะทั้งมหาดไทยและคมนาคม พี่ผูกพันกับคนกรุงเทพไม่ใช่เฉพาะเป็นสสแต่ผูกพันจากการทำงานที่ได้ทำงานกันมายาวนาน ที่ดูทั้งเรื่องของการจราจรนะคะ พี่เป็นคนทำแผนแม่บท รถไฟฟ้าตั้งคนแรกตั้งแต่ปีสามแปดทำแผนแม่บท ทางด่วนใยแมงมุมทำเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนะคะ ในสมัยยุคพี่นี่ต้องลอกท่อระบายน้ำแล้วก็คลองให้จบก่อนเมษาก่อนสงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นมันเป็นความผูกพัน และพี่ก็ตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนกรุงเทพจริงๆ จนถึงขนาดลงสมัครเลือกตั้ง ผู้ว่ากทมไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ แพ้ท่านสมัครสุนทรเวชซึ่งท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่มีความสามารถนะคะ แต่พี่ก็ไม่เคยทิ้ง ภาระ หน้าที่ต่อคนกรุงเทพ ครั้งนี้ พี่ตั้งใจค่ะ ที่จะทุ่มเทเอาความรู้ที่พี่เคยได้ทำงานรับใช้คนกรุงเทพไม่ว่าจะด้านสาธารณูปสาธารสาธารณูปการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นอยู่ปากท้อง นะคะพี่มองเห็นโอกาสค่ะ ว่า ถ้าคนกรุงเทพได้ผู้ว่านะคะ จากพรรคไทยสร้างไทย คนกรุงเทพนอกจากจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี กับไอ้ปัญหาอมตะนิรันดร์การที่ไม่ทำกันสักที นะคะอย่างน้ำท่วมรถติดฝุ่นพิษ คนกรุงเทพจะได้รับโอกาสที่มากกว่านั้น โอกาสในการที่จะเอ่อเป็นศูนย์กลางเป็นมหานครของการลงทุน ของโลก และแน่นอนค่ะ รายได้จะต้องกระจายลงไปชุมชนนะคะ แหมเดี๋ยวจะกลายเป็นแถลงนโยบายไปแล้วนะคะดังนั้นก็บอกว่าให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็เห็นโอกาสว่า เรามองเราอยู่กับกรุงเทพมาสามสิบปี เรามองออกว่าจะแก้ไขปัญหาคนกรุงเทพอย่างไรให้คนกรุงเทพ อยู่ในบ้านที่มีความสุข และ กรุงเทพเป็นมหานคร แห่งเศรษฐกิจ ของโลกได้นะคะ
เราจะเปิดเผย
เปิดตัวเมื่อไหร่คะ
อ่าพร้อมกันเลย อ่า
ขอคุณสมบัติชื่อก็ได้ค่ะ
เปิดตัวก่อนวันรับสมัครคะ
อ่าเปิดเปิดเปิดอยู่ตรงนี้ป่ะคะเปิดเปิดตรงนี้เลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
อ่าอ่าเปิดเปิดเนี่ยค่ะ
เปิดตัวก่อนวันรับสมัครเลยใช่ไหมคะ
อ่า เปิดตัวก่อนรับสมัครค่ะนะคะแล้วก็
แล้วสกส่งครบไหมครับ
พร้อมสกทุกเขตไหมคะ
สกค่ะส่งค่ะ
ขอขอขอทราบคุณสมบัติ
ครบทุกเขตไหมครับ
อ่า
ว่าที่ ผู้ว่าของพรรคหน่อยค่ะ
อีกแป๊บเดียวเดี๋ยวจะโชว์ให้เห็น ก็คือ พระผู้ว่าจะต้องได้ ดี เอ็น เอ ของพรรค และต้องเป็น ดี เอ็น เอ ของ ของของพรรคแหละก็คือต้องต้องเข้าใจบริบทของพรรคนะคะ
เป็นคนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากัน
นะคะ เป็นคนที่
ในพรรคสร้างไทยสร้างไทยเลยไหมคะ
เป็นคนที่ ก็บอกมาก็ก็อาจจะรู้จักนะคะก็คงรู้จักนะคะ
เป็นอดีตสส
อ๋ออย่าเพิ่งยี่สิบคำถามนะคะอ่าอย่าเพิ่งยี่สิบคำถาม
เป็นเป็นผู้ชาย
เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดทีเดียวเดี๋ยวเปิดทีเดียว
เป็นวิศวกรหรือเปล่าฮะ
เป็นเป็นผู้ชายที่ที่เราก็เคยเห็นฝีไม้ลายมือมาแล้วใช่ไหมคะ
อ่าวิศวกร อ่าไม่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 จำเป็นต้องเป็นวิศวกรแล้วค่ะเยอะแล้ว
ถ้าเราส่งแล้วเรามั่นใจได้ขนาดไหนครับ
อ่าเรียนอย่างนี้ค่ะว่าการสู่สนามเลือกตั้งเนี่ยมันคือการเอาความจริงใจ และแนวคิด ไปเสนอขายความจริงใจการรู้ปัญหาจริง แนวคิด ที่จะออกจากปัญหานะคะและความทุ่มเท ซึ่ง ไม่ว่าจะเลือกสก คนไหนเขตไหนของพรรคไทยสร้างไทย ได้สุดารัตน์เป็นสกอีกคนหนึ่ง ไม่ว่าจะเลือกผู้ว่าของพรรคไทยสร้างไทยจะเป็นใครก็แล้วแต่ ได้สุดารัตน์เป็นผู้ช่วยผู้ว่า และจะใช้ประสบการณ์สามสิบปีนี่แหละค่ะเป็นฐานรองรับ การทำงานให้ทีมสก และผู้ว่าของพรรคไทยสร้างไทยจะผลจะเป็นอย่างไรสู้เต็มที่ค่ะ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่าเสียเปรียบเป็นพรรคใหม่เพิ่งตั้งเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมได้แค่ประมาณครึ่งปีแต่ ใจเต็มร้อย
คิดว่าเราเปิดตัวช้าไปไหมครับคนอื่นเปิดไปหลายเดือน
<laughs> ไม่ช้าค่ะ ไม่ช้าหรอกค่ะนะ
เป็นอดีตนักการเมือง
ไม่ไม่ช้าหรอกนะเปิดเปิดตอนไหนก็ตอนนั้นนะ
จะจะจะให้ใบใบอีกนิด
อ้าว ไม่ต้องใบยี่สิบคำถามแล้วไปกินข้าว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พี
อ่ากินข้าวไปกิน่ข้าว ไปไปกินข้าวโอ้ยโทษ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 เหยียบ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
จากการรายงานน้องข้ามกำแพงอ่ะใบอีกนิดเดียวก็รู้แล้วค่ะไม่ไม่ต้องใบก็ได้ค่ะ
ขาใคร เจ็บไหม อ่ะ
คุณหญิงคะ
ไม่ต้องใบก็ได้
ถ้าอย่างนั้น อย่างนี้ก็นายกเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าหรือเปล่าคะ
เอางี้เป็นอะไรเป็นผู้ช่วยผู้ว่า แล้วก็เป็นอ่า
เป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วอ่า เป็นสกด้วย
เป็นสกด้วย
อีกเก้าเดือนจะเลือกตั้ง
ทานข้าวค่ะพี่ๆเชิญค่ะ
อันนี้ก็เมื่อสักครู่นี้ก็เป็นคำสัมภาษณ์นะครับของท่าน คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์นะครับในฐานะที่เป็นประธานพรรคไทยสร้างไทยนะครับใน หลังจากที่เรียกได้ว่าจบงานเอ่อเฉลิมฉลองนะครับครบรอบ เอ่อสามสิบปีนะครับสำหรับ อายุ ทางการเมืองนะครับท่านผู้ชม ก็วันนี้ก็เรียกได้ว่ามีนักการเมือง นะครับในบ้านเก่าของบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับก็เดินทางมาร่วมแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีด้วยนะครับก็เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีนะครับกับคุณหญิงสุดารัตน์เมื่อสักครู่นี้คุณหญิงสุดารัตน์ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะครับถึง ประเด็นที่ทางพรรคเพื่อไทยได้ชูคุณอุ๊งอิ๊งนะครับเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยนะครับว่าคุณคุณหญิงเนี่ยก็เรียกได้ว่าแสดงความยินดี คุณอุ๊งอิ๊งด้วยนะครับแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะคุณอุ๊งอิ๊งแต่กับทุกพรรคการเมือง นะครับที่มีการชู เอ่อผู้นำพรรคขึ้นมานะครับผมส่วนจะมองว่าเด็กเกินไปหรือไม่นั้นคุณหญิงก็ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์นะครับ ก็ขอแสดงความยินดี ยินดีเพียงอย่างเดียวนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเปิดเผยในเรื่องของความคืบหน้าในการ ส่งนะครับผู้รับสมัครนะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นะครับว่า ในอีกเร็ววันนี้นะครับก่อนวันที่จะมีการรับสมัครสกนะครับแล้วก็ ผู้รับสมัคร เลือกตั้งผู้ว่า ราชการกรุงเทพมหานครทางพรรคไทยสร้างไทยก็จะมีการเปิดตัวนะครับ ส่วนจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือว่าจะเป็นใครนะครับ ก็ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะครับแต่เปิดเผยว่า ถ้าพูดชื่อออกไปนะครับหรือว่า ใบ้เพียงนิดเดียวก็เรียกได้ว่าจะ รู้เลยนะครับเป็นที่มักหน้าคุ้นตากันว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับท่านผู้ชม โดยระหว่างนี้เรียกได้ว่า ก็ คุณหญิงก็ได้นั่งพักอยู่นะท่านผู้ชมก็เป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นอันนี้เรียกได้ว่าเหมือนฝนก็ได้เริ่มโปรยปลายลงมาท่านผู้ชมครับใน สำหรับบรรยากาศในวันนี้ที่มีการขึ้นอวยพรนะครับก็มี เอ่อกลุ่มการเมืองนะครับจากหลายๆกลุ่มนะครับในอดีตก็ร่วมขึ้น เอ่ออวยพรนะครับบางคนก็พูด เอ่อไปถึงเอ่อการที่คุณหญิงเป็นนารีขี่ม้าขาวอย่างแท้จริงนะครับไม่ใช่นายกก่อนหน้านี้นะครับก็เอาว่ากันไปนะครับก็เป็น เอ่อสิ่งที่ เรียกได้ว่าเป็นความขัดแย้งลึกๆนะครับภายในพรรคการเมืองพรรคเก่านะครับจนถึงการที่แตกออกมาเป็นพรรคการเมืองพรรคใหม่ที่ชื่อว่าไทยสร้างไทยซึ่งคุณหญิงก็เปิดเผยนะครับว่าการที่มาลงสมัครผู้ว่าในครั้งนี้แม้ว่าจะรู้ว่าตัวเองนั้นเสียเปรียบนะครับแต่ว่าก็จะขอใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาตลอดสามสิบปี นะครับในการทำงานเพื่อคนกทมอย่างเต็มที่ นะครับคุณหญิงก็บอกว่าถ้าเลือก สกจากพรรคไทยสร้างไทยนะครับก็จะได้คุณหญิงเป็นสกด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเลือก คนจากพรรค อ่า ขออภัยครับถ้าเลือกถ้าเลือกผู้ว่ากทมจากพรรคไทยสร้างไทยก็จะได้คุณหญิงสุดารัตน์เป็นผู้ช่วยผู้ว่ากทมด้วยเหมือนกันนะครับก็จะบอกว่าเป็นทุกอย่างนะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ทั้งหมดที่มีนะครับในการที่จะ เอ่อพัฒนานะครับแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับนี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้ก็เริ่มให้สื่อมวลชนได้มีการเอ่อรับประทานอาหารที่คุณหญิงได้มีการนำมาจัดเลี้ยงไว้นะครับ ท่านผู้ชมครับขอบคุณท่านผู้ชมที่ได้ติดตามรับชมบรรยากาศ แล้วก็ การสัมภาษณ์พูดคุยนะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับยังไงหากท่านผู้ชมไม่อยากที่จะพลาดข่าวสารสำคัญที่เกิดขึ้นในตลอดรอบวันนะครับก็ ท่านผู้ชมสามารถกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ไว้นะครับเพื่อท่านผู้ชมไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับ ยังไงตอนนี้นะครับผมบอสนะครับทีมข่าว PostToday นะครับก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงฝากท่านผู้ชมช่วยกันกดไลค์แล้วก็แชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ